พอน้องบอกว่าอ้าวทำไมคุณไม่เอาไปบริจาคที่อื่นหรือเอาไปให้ห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง AND TWIN หนึ่งเช่นเคยนะคะหวังว่าทุกๆคนจะสบายดีนะคะตอนนี้แม่น้องก็ยังนั่งอยู่ในรถอยู่ค่ะวันนี้จะมาที่ไทยทาวน์นะคะนัดทานอาหารกับเพื่อนๆจริงๆก็มาถึงแล้วแหละแต่ว่ารอที่จอดรถแบบเสียตังกระเป๋าตังอยู่วันนี้จะมากินที่ร้านไทย Central Cuisine หรือแปลว่าอาหารไทยนี่แหละง่ายๆแต่ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนร้านบ่อยมากๆเลยอะแต่เพื่อนน้องก็เคยมาทานแล้วบอกว่าน้ำยาปูอร่อยสุดๆไปเลยร้านนี้นะคะเราก็เลยต้องมากันค่ะแล้วก็ไม่ได้เจอเพื่อนมาเกือบ2เดือนกว่าๆเกือบ3เดือนแล้วอะเพื่อนโทรมาบอกแล้วว่าไปนั่งรอในร้านแล้วค่ะเราก็เลยรีบร้อนลนใจมากๆเลยก็เลยต้องมาสวัสดีกับเพื่อนๆในรถ ไม่อย่างนั้นจะไม่มีเวลาสวัสดีค่ะแล้วเราไปดูด้วยกันเลยนะคะว่าอาหารร้านนี้จะน่ากินอย่างไรบ้างค่ะ
พอเข้ามาในร้านนะคะ เมนูอาหารเยอะแยะหลากหลายมากๆเลยค่ะ ขนาดเพื่อนของเรานะคะ ที่มาเจอวันนี้เขาเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยค่ะ บ้านเขาอยู่ที่พัทยาบอกว่าที่เมืองไทยยังเมนูไม่เยอะขนาดนี้เลยอะ แล้วบรรยากาศในร้านก็ไทยแท้ๆเลยค่ะ คนแน่นร้านสุดๆเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์เจอเพื่อนคนไทยที่อาศัยอยู่แถวบ้านแม่น้องด้วยค่ะ ก็เลยทักทายกันไปตามปกติ และตอนนี้นะคะ เมนูก็เริ่มมาแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิ จะบอกว่าไม่ได้กินข้าวคลุกกะปิมานานแล้ว อร่อยมากๆเลยร้านเนี้ยเป็นอะไรที่ number one ในดวงใจเลยค่ะตอนนี้
ข้าวนี่ก็ 18 ดอล630 บาท
และนี่ก็สมคำร่ำลือเลยค่ะ น้ำยาปูนะคะ สูตรพิเศษ จานนี้ 17 ดอล595 บาท ไม่มีเวลาถ่ายหน้าตัวเองจริง ๆ ค่ะ แบบพอเจอก็กินเอากินเอาเลยอะแบบทั้งหิวทั้งอร่อยเลยอะต้มยำโป๊ะแตกทะเลแซ่บสุดๆ 20 ดอล700 บาทค่ะ ไส้กรอกอีสานทอด 12 ดอล420 บาท เพิ่งรู้ว่าถ้าเขาหั่นเป็นแว่นๆ แล้วมาทอดอย่างนี้นะ อร่อยมากๆเลยอะเพราะว่ามันจะกรอบทุกชิ้นส้มตำปลาร้ากุ้งดิบ 16 ดอล560 บาท คือปลาร้านัวมากๆเลย น้ำแก้วละ 3.5 ก็ประมาณ 122 บาทค่ะ แหนมข้าวทอด 17 ดอล395 บาท แถมร้านนี้มีความพิเศษนะคะ เขามีข้าวแกงให้คุณเลือกตักด้วยค่ะ แต่ว่าเรามาช้าหมดไปแล้วเราก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะ เหลือแต่หลองแหลงหลองแหลงเลยไปเดินดูเฉยๆค่ะปลาทูน่ากินมากๆเลยแต่แม่น้องไม่ได้ซื้อกลับบ้าน เราให้ทิปไป 20%นะคะ ก็เลยรวมทั้งหมดเป็น 145 ดอลค่ะ 5,075 บาท นี่เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ร้านนี้ติดใจมากๆ เดี๋ยวต้องมากินอีกแน่นอน ส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านไอศครีมแบบรสชาติไทยๆ มีน้ำแข็งใสแบบรสชาติไทยๆ แต่ว่าเราไม่ได้กินค่ะ เรายังอิ่มอยู่ มาแล้วค่ะ Salon of Beauty ร้านตัดผมคนไทย เปิดมาร่วม 20 ปีแล้วค่ะ เข้ามาถึงนะคะก็ตัดชึบเลย 15 ดอลแล้วทิปอีก 5 ดอลก็เป็น 20 ดอลค่ะ เอาแบบไม่ต้องสระไม่ต้องอะไร คือมาถึงก็ตัดแฟบแฟบแฟบเสร็จก็กลับบ้านไปเลย นี่ก็เป็นร้านกาแฟเก๋ไก๋ของวัยรุ่นค่ะ ต่อด้วยมากินกาแฟร้านประจำค่ะร้านนี้อยู่ที่หัวมุมเวิร์กเดิมนะคะ หลังจากตัดผมเสร็จค่ะ แก้วละ 4.45 แต่วันนี้แม่น้องเอาแบบน้ำตาลน้อยอะสั่งแบบน้ำตาล 25%ฝาดเลยค่ะ ต้อง 50%นะคะ ถึงจะหวานกลมกล่อมจากนั้นก็ซูเปอร์มาร์เก็ตไทยต่อค่ะ ซื้อผักซื้อหญ้ากลับบ้าน ก่อนกลับก็แวะร้านขนมไทยอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่ามาแล้วนะคะ ก็ต้องแวะ วันอาทิตย์นี่ขายดีมากๆ แถวรอยาวเลยค่ะ เพื่อนเขาอยากกินขนมเบื้อง ชิ้นละ 1 ดอลค่ะ เท่ากับ 35 บาท 1 กล่องมี 12 ชิ้นก็ 12 ดอลที่เมืองไทยยังมีกินอยู่ปะคะขนมไม้ค่ะ ถุงละ 5 ดอลและนี่แตงเมก็ 5 ดอลเหมือนกันค่ะ นึกถึงสมัยตอนเด็กๆเลยอะคือแบบชอบมากๆเลย ขนมครกก็คู่ละ 1 ดอลค่ะ 6 คู่ 6 ดอล
Wow.
จากนั้นเราก็ได้เวลาแยกย้ายกลับบ้านค่ะ แต่คลิปของแม่น้องยังไม่จบนะคะ ยังมีอะไรมาแบ่งปันเพิ่มค่ะ
คลิปกินเสร็จแล้วแต่เรื่องราวยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแม่น้องอัดคลิปอย่างนี้แค่อาทิตย์ละครั้งค่ะ พอมีเรื่องหลายอย่างก็เลยอัดแน่นมาไว้ในคลิปเดียวกันต่อ จะพูดเรื่องที่ทำงานเนี่ยแหละค่ะ ก็คือวันนั้นเราไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วเราก็เห็นกองหนังสืออยู่หน้าเวทีแบบใหญ่มากเลย เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้สนใจเราก็อยู่แต่ในห้องครัวใช่ปะทีนี้คนเก็บหนังสือภารโรงที่เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลื่อนหนังสือมาแล้วเพราะด้านหลังของห้องครัวมันจะเป็นที่ทิ้งถังขยะ ทั้งรีไซเคิลขยะเปียกขยะแห้งอะไรจะอยู่ด้านหลังข้างนอกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาบอกว่า you อยากได้หนังสือหรือเปล่าเนี่ย น้องก็เฮ้ยหนังสืออะไรก็เยอะเต็มกล่องเต็มรถเข็นเลยทีนี้น้องก็เลือกดู น้องก็เลยได้หนังสือมาหลายเล่มค่ะพอน้องบอกว่าอ้าวทำไมคุณไม่เอาไปบริจาคที่อื่นหรือเอาไปให้ห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคุณครูอ่ะเขาเอาไปถามแล้ว ห้องสมุดไม่เอา แล้วน้องบอกว่าไม่เอาไปกู๊ดวิลล่ะที่รับบริจาคฟรีที่เพื่อนๆหลายคนคงเคยได้ยินว่า Goodwill Goodwill รับบริจาคทุกอย่างแล้วเขาก็เอาไปขายราคาถูกๆเขาก็บอกว่า Goodwill ก็ไม่เอา ดูดีเนี่ยเอาไปทิ้งนะเขาไปทิ้งในช่องรีไซเคิลแต่อันนี้ยังไม่ได้อยู่ในขยะนะแม่น้องเลือกดูมาก่อน คือแบบอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เล่มหนาเล่มแพง แล้วหนังสือแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปซื้อตามร้านหนังสือหรือไม่ก็ตามอินเทอร์เน็ตนะ เล่มละเกือบ 30 ดอลน่ะ แต่อันนี้มันกลับดูไร้ค่าไม่มีใครเอา แม่น้องได้มาหลายเล่มเลยอะที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเด็กๆเขาจะไม่ค่อยขาดแคลนเท่าไหร่นะ แต่ว่าแคลิฟอร์เนียไกลๆอาจจะมีบ้างนะแม่น้องก็ไม่ค่อยรู้ดูดิ อันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์โลกใต้พื้นทะเล
แล้วก็ธรรมชาติต่างๆ ไม่ใช่พื้นทะเลอย่างเดียว พวกสัตว์ต่างๆ <laughs> เราก็ยังไม่ได้อ่าน เราก็เลยจะเอามาให้พี่ฟินพี่คายอ่านนะ แบบเราเลือกมาแต่ที่จำเป็นไงเพราะมันเยอะมากๆ เอากลับมาบ้านไม่ไหว เพราะลูกเราที่โรงเรียนเพิ่งมี book fair ร้านขายหนังสือลดราคา เขาเอาไปจัดที่โรงเรียนไงเราก็ให้ตังค์ลูกเราไปซื้อแล้วพออีกอาทิตย์หนึ่งได้หนังสือฟรีมาเลยอะเยอะแยะ อันนี้จะเป็นประมาณแบบว่าอ่านทีเดียววันเดียวครั้งเดียวก็จบไงแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งลืมไปค่ะ เล่าถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำต่อ ไกลๆสถานที่ไกลๆเลยถึงจะอยู่ในอเมริกาก็เหอะเขาก็โรงเรียนไม่ดีแบบก็จะเป็นประมาณแบบเกรดไม่ค่อยดีระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 5 แบบคะแนนเต็ม 10อ่ะก็จะได้แค่ว่าเลเวล5เลเวล6เลเวล3ก็เยอะ แต่โรงเรียนแถวเนี้ยมันจะเลเวล10ไงอุปกรณ์การเรียนหนังสือหนังหาปากกงปากกาคอมพิวเตอร์มีครบหมด เด็กทุกคนมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเอง หนังสือทุกอย่างมีประโยชน์มีคุณค่าหมดเลย อย่างเช่นเราเคยนะคะ ตอนที่ปีใหม่อะแม่น้องเอาปากกา marker ไปแจกที่วัดใช่ปะ จริงๆอ่ะเราเคยเอาไปบริจาคให้กับโรงเรียนพี่ฟินพี่คายด้วยนะ ประมาณ 100 ชุดอ่ะ เขาก็รับเอานะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้อะคือแบบอุปกรณ์เขามีเยอะอะน้องเลยเคยถามพี่ฟินพี่คายว่า เฮ้ยที่เอา marker ไปให้ที่โรงเรียนอะอยู่ได้ใช้บ้างปะครูได้เอามาให้ใช้บ้างปะพี่ฟินพี่คายก็บอกว่าไม่เคยได้ใช้เลย marker ของแม่น่ะ เราชอบบริจาค marker ไง marker บ้านเรามีเยอะ เนี่ยก็คือเนี่ยแหละค่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะมาแบ่งปัน
และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอทิ้งท้ายด้วยภาพพี่ฟินพี่คายแต่งตัวไปฮอกกี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ